อันนี้คือแค่อันที่แบบมันถ่ายเห็นนะครับ มันมีอีกบ่อยครั้งมากที่มันถ่ายไม่เห็น ถ้าตั้งใจทำในหนึ่งวันน่ะผมว่าผมได้เป็นล้าน
แหมคลิปมอเตอร์ไซค์สามคันซิ่งข้ามทางม้าลายตอนที่ไฟเขียวให้คนข้ามถนนนี่ไม่ใช่คลิปเดียวเลยนะฮะที่คุณกายรัชชานนท์มีนะครับ
ตู้รองเท้า
ถึงกับท้าเลยเมื่อกี้นี้บอกว่าถ้าลุยถ่ายเพื่อไปแจ้งจับนี่ได้ส่วนแบ่งค่าปรับคุณผู้ชมฮะเป็นล้านแน่ๆครับอันนี้แค่โพสต์เตือนภัยใน ไอ จี นะครับเพื่อบอกไปถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนว่าเปลี่ยนนิสัยกันเถอะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ตู้รองเท้าเราอะ ไอ้ไม้อันนั้นอะ
เพราะผมเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน ผมก็จะจอดมีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ขี่อย่างเงี้ยครับ พอไฟแดงมีคนเดินข้ามผมก็จอด คันหลังไม่เบรก ลื่นล้มเลย กลายเป็นว่าตัวเอง บาดเจ็บอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยแบบ อยากอยากให้ระวังกันนิดนึง
ความเข้มข้นของกฎหมายคืออีกส่วนหนึ่งมันต้องมาควบคู่กัน
ครับ
เราจะมาบอกว่ามันมันทุกคนต้องมีจิตสำนึกจิตสำนึกอ่ะมันจิตสำนึกคนมันไม่เท่ากันนะ แต่ว่ากฎหมายอ่ะมันมันใช้ได้กับทุกคน
เมื่อวานนี้ครับคุณกายรัชชานนท์ยังถูกจ่อไมค์ถามถึงพี่ชายคนสนิทคุณบีมศรัณยูครับที่ตอนนี้ได้ฉายาใหม่เรียบร้อยแล้วฮะบีมพลังใบนะครับเพราะคุณกายนี่แหละเป็นคนให้คำแนะนำเรื่องใบกระท่อมที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ออนไลน์ของคุณบีมครับแล้วก็สุดท้ายเจอกระแสตีกลับเพราะจุดที่สังคมไม่โอเคเลยคุณผู้ชมก็คือการขับรถอย่างคึกคะนองครับที่เสี่ยงสร้างอุบัติเหตุด้วย คุณกายตอบแทนว่าดราม่านี้เตือนสติให้พี่บีมครับรู้ขอบเขตด้วยซึ่งล่าสุดพิษพลังใบก็ทำให้คุณบีมฮะเขาต้องไปทัวร์คุณอภิยาคุณผู้ชม
ค่ะ
ทัวร์สอนอครับจ่ายค่าปรับทั้งที่สอนอบางยี่ขัน สองพัน บาทสอนอบางพลัด สองพัน บาทและเมื่อวานนี้เองครับขึ้นศาลแขวงตลิ่งตลิ่งชันครับแต่ให้การรับสารภาพจึงได้ลดโทษเหลือปรับห้าร้อยบาทครับ ข้อหาที่โดนก็มีทั้งขับรถโดยประมาทขับขี่ขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขับขี่รถยนต์โดยใบอนุญาตสิ้นอายุและนำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนไปใช้ในทางสาธารณะครับซึ่งคุณบีมเองไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่ศาลนะครับหากว่ามีไลฟ์ขอโทษสังคมไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ